โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญกรรมฐานในตอนต้นสำคัญมาก ขอเริ่มต้นซะก่อนพระญาติโยมใหม่ ในตอนต้นก่อนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จะเริ่มเจริญพระกรรมฐาน
วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ขอให้จุดธูปบูชาพระก่อน
เสนอข่าวซึ่งหัวข้อข่าวดังนี้
ใช่ไหม อันดับแรกนะ
นายกรัฐมนตรีแสดงความมั่นใจว่า
ก็ตั้งใจจำภาพพระพุทธรูป
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคการเมืองและ
ลืมตาดูท่าน
จะดีขึ้น
จำให้ได้ไม่หลับตาก็ได้
รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ตั้งใจจำภาพพระไว้แล้วก็บูชาพระตามที่เคยบูชา
ที่จะรัฐมนตรี การแสดงเจตนาที่จะทำ
หลังจากนั้นแล้วก็สมาทานกรรมฐาน
ตาม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
ถ้าสมาทานไม่ไหวว่าไม่เป็นก็ไม่ต้องตั้งนะโมสามจบว่าพุทธังธัมมังสังฆังใช้ได้
ประชาชนพิจารณาเลือกสส โดยคำนึงถึงบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อจากนั้นไปก็นั่งขัดสมาธิ
ประธานาธิบดีปูติน ประชาสันติภาพกับฝ่าย
ไอ้นั่งที่บ้านเนี่ยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
รายละเอียดของข่าว
จะนั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ห้อยขาก็ได้ตามชอบใจ
นายอานันต์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวที่บ้านอนันทศิลาในโอกาสที่เดินทางไปตรวจ
ทั้งนี้เพราะอะไรก็เอาตามสบาย
เยี่ยมวันนี้ว่า นายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้
นั่งนอนยืนเดิน
ก็มาทำงาน
ทั้งสี่อย่างนี้มีผลเสมอกัน
เป็นหน้าที่เฉพาะกิจซึ่งจะสิ้นสุด
ไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งเฉย
แต่ในหน้าที่ของคนไทยอยากเห็นประชาธิปไตย
ๆการเริ่มต้นสมาธิ
ซึ่งยังเป็นภาระที่ไม่สิ้น
ให้ กำหนดจับลมหายใจเข้าออก
องค์กรกลางทุกคนที่จะ
ทำความรู้สึกว่าเวลานี้หายใจเข้า
ต่อไป ธรรมในสังคมไทยและระบอบประชาธิปไตย
เรารู้อยู่ หายใจออกเรารู้อยู่
สำหรับการจัดตั้งองค์กรกลางนี้
แล้วภาวนาตาม
เริ่มขึ้นตั้งแต่รัฐบาลอานันต์หนึ่ง จุดประสงค์ไม่ใช่
คำภาวนานี้ไม่จำกัดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
หรือดูแลการเลือก แต่ในครั้งนี้จะมีความเข้มงวด
ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจชอบ
ขึ้นในพื้นที่เลือกตั้ง องค์กรกลางต้องดูแลพื้นที่
ถ้าคล่องแบบไหนก็ว่าแบบนั้นตามใจชอบ
ถึงประมาณ 80% ซึ่งจะช่วยจัดเก็บปัญหาการซื้อเสียง
ถ้ายังไม่เคยภาวนามาเลย ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
กิน ไม่ให้มาเป็นสส
เวลาหายใจเข้านึกว่าพุท
ส่งเสริมให้คนได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง
หายใจออกนึกว่าโธ
ต้องปลูกจิตสำนึก ให้คนไทยทราบถึงหลักประชาธิปไตย
ตอนหายใจนี่ก็เหมือนกันขอจงอย่าบังคับร่างกาย
ซึ่งคนในสังคมต้องมีส่วนร่วมด้วย
ร่างกายจะหายใจเร็วหรือหายใจช้า
นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อ การจัดตั้งองค์กรกลางครั้งนี้
ก็เป็นเรื่องของร่างกายเป็นหน้าที่ของร่างกายอย่าบังคับ
มีผลสำเร็จที่เห็นชัดอยู่ประการหนึ่งคือสามารถให้คนไทยกว่า
ถ้าร่างกายหายใจช้าเราก็ภาวนาเร็ว
สมัคร ซึ่งรวมไปถึงญาติพี่น้องของคนเหล่านั้น
มีคนไปถามที่วัดท่าซุง
ที่สามารถดึงเข้ามา
ว่าฉันภาวนาว่าพุทโธมันเหนื่อย
ไทย ทำให้ในปัจจุบันมีประชาธิปไตยเป็นแสนคน
ถามว่าทำไมจึงเหนื่อยบอกภาวนาพุทโธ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 หายใจไม่ทัน
คนไทยในสังคมต่างต้องการเห็นประชาธิปไตยดำเนินไปด้วยดี
บอก ขาดใจตายที่ก็ดีมา
ไม่มีการ
แหมมันไม่จำคำสอน
รวมทั้งความที่จะไม่มีการโกงกินซึ่งการทำงาน
ที่ไหนเขาก็สอนกันว่าหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ
ครั้งที่แล้ว โดยเฉพาะทัศนะที่มีระหว่างองค์กรกลางกับกระทรวงมหาดไทย
แต่ลมหายใจนี่ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของร่างกาย
เป็นไปตามที่อุปสรรคบ้าง มีอุปสรรคบ้าง
ร่างกายหายใจช้าหรือหายใจเร็วก็ตามใจแต่ร่างกายมันจะได้ไม่เหนื่อย
ก็สามารถพูดคุยกันได้ทั้งสองฝ่าย นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความมั่นใจว่ารายงานสรุปผลขององค์กรกลางที่
นี่ในตอนต้นสมาธิท่านเรียกว่าขณิกะสมาธิ
จะสมกับความที่ผ่านมามาก ซึ่งอยากขอให้องค์กรกลางอาสาสมัคร
คำว่าขณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อย
ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวต่อไป การเลือกตั้งคงจะเกิดขึ้นละเอียดตามปกติ
อารมณ์จะทรงอยู่ได้ไม่นานนัก
3-4 ปี
บางที1 นาทีบ้าง 2 นาทีบ้าง3 นาที3 นาทีเป็นอย่างมาก
สิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่องค์กรกลางแต่อยู่ที่เจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครขององค์กรกลาง กลางที่ต้องเอาใจใส่ในการปฏิบัติงานในอนาคต
จิตก็เคลื่อน นึกถึงเรื่องอื่นเข้ามาแทรก
นายกรัฐมนตรีแน่ใจว่า
อย่างนี้ไม่เป็นไร
คุณภาพของสส
ก็ถือว่าเราเริ่มต้นมีสมาธิแล้ว
พรรคการเมือง รวมทั้งเวทีการเมืองไทยจะดีขึ้นซึ่งจะมีความเห็นดังกล่าว
ในเมื่อมันเคลื่อนไปเราทราบว่ามันเคลื่อนก็เริ่มต้นใหม่
โดยไม่จำเป็น ต้องฟังเสียงของใคร
จับลมหายใจเขาออกใหม่
จะเป็นการสานพลังเพื่อประชาชนและความชอบธรรมอย่างแท้จริง
รู้ลมหายใจเขาออกภาวนาตาม ทำแบบนี้สลับกัน
นายอุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคเอกภาพได้เดินทางมายื่นหนังสือพลตำรวจเอก
ต่อมาจิตก็มีความ
สิน
ดีชุ่มชื่นขึ้นมีปีติ
รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเช้าวันนี้เพื่อให้ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเกี่ยวกับบัญชีทะเบียนราษฎร์จังหวัดชลบุรีและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวว่า
คำว่าปีติหมายถึงความอิ่มใจ อย่างนี้เข้าถึงขั้นอุปจารสมาธิ ตอนที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจิตเริ่มเป็นทิพย์
เป็นบัญชีที่มีการมีหลักฐานอย่างแน่ชัด โดยผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนเดียวมีชื่อในหน่วย
มักจะเห็นภาพต่างๆบางทีเห็นแสงสีบ้างไม่เห็นภาพเป็นคนบ้างเป็นวิมานบ้างเป็นบ้านช่องบ้างอย่างนี้เป็นต้น
ถึง4 หน่วย บางหน่วย และบางแห่ง หน่วยเดียวกันมีชื่อซ้ำถึง 4 ชื่อ ลักษณะนี้เป็นการทุจริต
ตอนนี้เป็นอุปจารสมาธิ
จึงได้ชี้แจงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าควรจะหมายเหตุในบัญชีรายชื่อ
แต่ตอนที่เข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นพื้นฐาน
ตั้งให้ชัดเจนว่า ชื่อที่ซ้ำกัน
แล้วก็มีความสุขร่วมด้วย
หากใช้สิทธิ์ซ้ำ ก็ให้จับกุมทันที
จิตจะมีความอิ่มเอิบมากก็มีความสุขมาก
พลตำรวจเอกสารสินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
จะมีความสุขอย่างนี้เราไม่เคยมีความสุขมาก่อน
ให้สัมภาษณ์ภายหลังนายอุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคเอกภาพมายื่นหนังสือขอให้ดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเกี่ยวกับ
แต่ก็ต้องระวังทางกาย อาการของสมาธิมีห้าอย่าง
ที่มี รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทับซ้อนกันหลายแห่งว่า
อันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทต้องจำ
ได้รับเรื่องของนายอุทัยพิมพ์ใจชนแล้ว
ก็มีความจำเป็นต้องจำก็มีหลายคนไปถามกันอยู่เรื่อยๆ
และมีนายอุทัยเข้าแจ้งความที่จังหวัดชลบุรี
ที่วัดท่าซุงมีการถามทุกวันอาการของสมาธิ
ส่วนการรายละเอียดของกระทรวงมหาดไทยนั้น ได้ให้อธิบดีกรมการปกครองรับไปดำเนินการ
อาการของปีติ
หากเป็นการแสดงเจตนาที่จะ
ทั้งนี้เพราะว่าท่านไม่ได้อ่านตำรา
ต้องดำเนินการตามกฎหมายทันที
หรือไม่มีใครบอกบางทีมีคนบอกก็จำไม่ได้
ถามว่าการที่มีครั้งนี้ น่าจะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมหรือไม่
อาการของปีติมันจะมียังไงก็ช่างเราถือจิตเป็นสุขเป็นสำคัญ
พลตำรวจ กล่าวว่าตนเองไม่ทราบ แต่เมื่อนายอุทัยไปแจ้งความแล้วถ้ามีการสอบสวนพบว่า
ถ้าปีติเกิดขึ้นจิตจะมีความสุขมาก
เป็นการทำโดยเจตนา ก็ดำเนินไปตามกฎหมาย
มีความอิ่มเอิบมากตอนนี้อาการมันมีห้าอย่างคือหนึ่ง
ส่วนรายละเอียดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการ
ขนพองสยองเกล้า
นายอเนกสิทธิประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันนี้
พอเริ่มทำสมาธิปั๊บ จิตขนก็ลุกสู้ซ่ามันเหมือนกลัวผี
เกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า จะต้อง
อาการอย่างนี้อย่างหนึ่งอาการที่สอง
ให้ประชาชนเลือกตัวนายกรัฐมนตรี
น้ำตาไหล
ไม่พิจารณาว่าต้องการนายกรัฐมนตรีจากพรรคไหน
อาการที่สามร่างกายยกโครงโยกไปโยกมาโยกหน้าโยกข้างหลัง
ต้องพิจารณาเลือกผู้สมัครจากพรรคนั้น เพราะโดยแท้ๆแล้ว ขณะนี้นโยบายของแต่ละพรรคเกือบไม่แตกต่างกัน
อาการที่สี่ มีการเต้นและลอยตัวลอยบนอากาศจากพระติสุราษฎร์ธานี
เพียงแต่กำหนดพฤติกรรมของสมาชิกพรรคด้วย นายอเนกสิทธิประสาทกล่าวว่า
ตัวลอยบนอากาศเห็นข้างล่างทั้งหมด
การเลือกตัวนายกรัฐมนตรีอาจเรียกได้ว่าผิดหลักการ
แต่นึกว่าจะมาวัดท่าซุมอะไรลงกลับที่เดิม
เป็นเรื่องที่เป็นพฤติกรรมการเมืองของไทยที่เป็นมาเช่นนี้
นั่นเป็นอาการของปีติ
ซึ่งต้องพยายามแก้ไขกันต่อไป
ไม่ใช่เหาะได้
สำหรับความเห็นของหลายพรรคการเมืองจากการมองการเมืองเขตเลือกตั้งวันนี้เกี่ยวกับตำแหน่ง
ถ้าเหาะได้มันจะไปตามใจเราชอบ นี่ถ้าถึงอาการปิติถ้าปีติเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่ากลัว
ควรการการเลือกตั้งนั้น นายอเนกสิทธิประสาทกล่าวว่าตนเองมีความเห็นด้วยเพราะในต่างประเทศ
อาการที่ห้ามีอาการซาบซ่านทางร่างกายแต่หมายความว่า
ประมาณนี้ แต่ จากผู้มีประสบการณ์
มันเหมือนกับลมออกจากร่างกายพลิ้วมีความรู้สึก
จากพื้นที่ต่างๆขณะนี้จะได้วุฒิสมาชิกที่ให้ความรู้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์
มันออกนานๆเข้าไม่รู้สึกเบา
เรื่องดังกล่าวได้
เบาจะเจ้านานๆเข้าไม่มีความรู้สึกว่ามีร่างกาย
ส่วนกรณีที่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมีรายชื่อบัญชีเลือกตั้งหลายแห่งที่จังหวัดชลบุรีนั้น
มีความรู้สึกว่าหน้ามันใหญ่ขึ้น มันรู้สึกแค่หน้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงว่า
ตัวหายไป อย่างนี้เป็นอาการของปีติตัวที่ห้า
วันอาทิตย์นี้ราชการจังหวัด ได้เชิญนายอำเภอและนายกเทศมนตรีในตำบล
ฉะนั้นอาการของปีติแต่ละอย่างทั้งหมด
ไปสำรวจบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามปล่อยอย่าสนใจ
ว่าคนใด และประกาศให้ประชาชนทราบว่า
สนใจอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข
เมื่อมีรายชื่อซ้ำให้ประสงค์จะไปที่หน่วยไหน
เวลานั้นจิตจะมีความสุขมากจะมีความอิ่มเอิบมากมีความปลื้มใจมาก
ก็ให้ใช้สิทธิ์ได้เพียงหน่วยที่ทำเนียบ หากผู้ใดสงสัยว่าตนเองจะมีรายชื่อซ้ำ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ให้ประสานได้ที่อำเภอเพื่อแสดงคืวามสงสัย
เม่อถึงขั้นนี้แล้วจิตเริ่มเป็นทิพย์ตัวนี้มีความสำคัญมาก
และทำหนังสือประกาศให้ประชาชนทราบด้วยว่าการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมากกว่า
จงอย่าหลงภาพ
จะมีความผิดทางอาญา ถ้า
ถ้าภาพที่เกิดขึ้นนอกจากภาพที่เรากำหนดไว้
จากสถานี จาก ประเทศไทยขณะนี้เวลา 10:07
ถ้าเราตั้งใจดูพระพุทธรูป ถ้าภาพพระพุทธรูปโตขึ้นเล็กลงดีนั่นดีมาก
วันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนนี้
สูงขึ้น เริ่มลอยสูงขึ้นบ้างต่ำบ้าง
ขอเชิญพี่น้องไทย ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร100
ไปข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้อย่างนั้นดีมาก ถ้าเป็นภาพอื่นอย่าสนใจ
ประเทศ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น
เพราะภาพจะเกิดขึ้นในขณะที่จิตเริ่มเป็นทิพย์
ประชาธิปไตยจะมั่นคง ถ้าประชาชนชาวไทยพร้อมใจกันไปเลือกตั้งพรรคและผู้สมัครที่ดีมีคุณธรรม
โดยที่ในเมื่อเราได้ใหม่ๆไม่เคยรู้มาก่อน
มีความสามารถและเสียสละ
เมื่อจิตกระทบภาพปั๊บความสนใจเกิดขึ้นสมาธิเคลื่อนภาพหาย
และอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะคะ
หายไปแล้วจะเรียกคืนไม่ได้บางคนที่เป็นบ้าเพราะบ้าตรงนี้นะ
ตุรกี ถวายโล่รางวัลเกียรติยศแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
บ้าเพราะหลงภาพ จงจำไว้ว่าภาพที่จะปรากฏกับเราได้ที่เราต้องการคือภาพที่เราตั้งไว้ก่อน
และคณะประกาศรองจักรพรรดิผู้สืบทอดตุรกีจักรพรรดิ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้
อย่างเรานั่งบูชาพระอยู่นั่งจำภาพพระพุทธรูป
เอส ไอคานซาลูฮาน
หลับตาลืมตามองดูจำได้หลับตานึกถึงภาพ
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกี ได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่รางวัลเกียรติยศของมูลนิธิทูลเกล้า
ถ้าภาพนั้นเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ดีมาก ถ้าภาพพระพุทธรูปใหญ่ขึ้น
แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
โตขึ้นสว่างมากขึ้นอันนี้สมาธิดีขึ้น
ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่3ถึง15 เมษายนพุทธศักราช 2533
ต่อไปอาจจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์ เป็นภาพของมนุษย์เป็นพระสงฆ์ธรรมดา
พระบาทตุรกีได้กราบทูลสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเสด็จเยือนสาธารณรัฐตุรกีอย่างเป็นทางการ
ยังใช้ได้ ก็รวมความว่าอย่าหลงภาพอื่นให้ตั้งใจเฉพาะภาพที่เราต้องการ
และนับว่า ทรงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ได้เสด็จไปเยือน
ถ้าถามว่าปีติจะทรงตัวได้นานหรือไม่นาน
และประทับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน
ก็ต้องตอบว่าปีติยังเป็นฌานโลกี
ปีพุทธศักราช 2491 ซึ่งจากจะทรงพบกับบุคคลสำคัญ
ถ้าเราเผลอหลงมากเกินไปปีติก็สลายตัว
ของรัฐบาล สาธารณรัฐตุรกีแล้ว ยังได้ทอดพระเนตร
ฉะนั้นต้องระมัดระวัง
ทางประวัติศาสตร์
สิ่งที่ระวังมากที่สุดก็คือศีล
สิ่งต่างๆที่ทอดพระเนตรมาทั้ง
ต้องทรงศีลให้บริสุทธิ์
และ โอเทป โดยเฉพาะที่ทรง
ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์
ขึ้นภายใต้ชื่อเรื่อง
สมาธิจะไม่ทรงตัว
ตุรกีดินแดนจักรพรรดิโรมันและตุ๊กตาต่อสู้
นั่นปีติที่เรา ได้จะสลายตัว
ซึ่งเรื่องราวของประเทศตุรกีในยุคต่างๆ
นี่สำหรับการนั่งภาวนา
สถานต่างๆได้แพร่ออกไป
จะนั่งนานหรือไม่นาน ก็ตั้งตามใจชอบ
ก็มีผู้สนใจ
อย่าฝืนร่างกายเกินไป
จนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
จงทำแค่พอสบายถ้ามาเริ่มทรมานก็เลิกเสีย
ตุรกีเป็นจำนวนมาก เมื่อการท่องเที่ยวของตุรกีฟื้นตัวขึ้นมาอีก
นั่งนานๆมันเมื่อยเราก็นอนก็ได้
หลังจากซบเซามาเป็นเวลานาน
จะนั่งห้อยขาก็ได้จะยืนก็ได้
อย่างไรก็ตาม การแห่งตุรกี
จะเดินก็ได้
ซึ่งเป็นมูลนิธิของเอกชนรับผิดชอบ
การภาวนาก็ดีการรู้ลมหายใจเขาออกก็ดี
สาธารณรัฐตุรกี
เป็นการฝึกอารมณ์ทรงตัวของสมาธิ
ได้ส่งรายงานชี้แนะจากรัฐบาล ได้มีมติทูลเกล้าทูลก
เมื่อสมาธิทรงตัวดีแล้วแล้วก็ใช้กำลังใจพิจารณาวิปัสสนาญาณ
ในฐานะที่ทรงมีส่วนสนับสนุน
วิปัสสนาญาณเนี่ยอาตมาจะไม่พูดตามตำรา
ตุรกี ขณะเดียวกัน
จะพูดตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเทวดา
จะเป็นการส่งเสริมความของตุรกีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพราะท่านบอกว่าลูกศิษย์ของคุณ
เปลี่ยนและความเป็นมิตรไมตรีและความเข้าใจ
กับเทวดามีกำลังใจเสมอกัน
สองประเทศ ชาติชายวรำพึงศูนย์ข่าวกรมประชาสัมพันธ์
เอ๊ะ ให้ใจคึม
รายงาน
อย่าเผลอเหาะนะ
นายกรัฐมนตรีให้ความเห็นว่า
ถ้าต่างคนต่างเหาะนี่พังหมดนะ
การแต่งตั้งวุฒิสมาชิกเป็นเรื่องของรัฐสภาที่จะเป็นผู้พิจารณา
นั่นก็หมายความว่าเวลาถ้าบอกกำลังใจเสมอกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอธิสมานกาย
ทั่วไป 3 กันยายน นายอานันท์ปัญญารนายกรัฐมนตรีกล่าวผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อตอน
คือกายจริงๆของคนทุกคนที่มา เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหมด
พูดถึงเป็นเรื่องของสภา
นี่แต่กายนอกไอ้กายนอกมันแก่ได้ไม่เหี่ยวได้แต่กายในไม่แก่ไม่เหี่ยว
ในขณะนี้รัฐธรรมนูญปัจจุบัน
นี่ต้องดูข้างในใช้เจโตวิริยาน
ประกอบด้วยสมาชิก 207
เนี่ยคนที่ได้มโนมยิทธิก็จะรู้ว่ากายในของตัวเป็นยังไงคือเวลาที่ออกจากตัวไป
ที่เหลืออย่างนี้
ไปพระจุฬามณีก็ดีไปนิพพานก็ดีไปไหนก็ตาม
แปลงปรับปรุง
ดูรูปร่างหน้าตาของเราเป็นยังไงมันไม่เหมือนตัวเดิม มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า ได้เป็นพรหม
ที่ก็ได้มอบบัญชีช่วยว่าการอเนกให้ไปดำเนินการแล้ว
ทีนี้
ก็ปรากฏว่ามี
ถ้ากายในมันดี
ตัวไม่รอด
อย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นเทวดา
ไทยกำลังดำเนินการ
มนุษย์เทโวนะ
แก้ปัญหา
ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเหมือนเทวดา
ที่มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับบัญชีรายชื่อของ
เมื่อโดยอัธยาศัยใจคอ
ที่มีชื่อซ้ำซ้อนเป็นจำนวนมากที่จังหวัดชลบุรีนั้น
ความต้องการคล้ายเทวดา
ขณะนี้ได้มอบหมายให้อธิบดีกรมการปกครองตรวจสอบข้อเท็จจริงทำความที่ราชการจังหวัดแล้ว
ท่านบอกว่าเมื่อฟังเทศจากท่านแล้วท่านบอกว่าเวลาจะสอนลูกศิษย์เธอต้องสอนตามนี้นะ
ส่วนเหตุการณ์โดยทั่วๆไปยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม
มันง่ายดีแล้วก็สั้น
และคาดว่าการเลือกตั้ง
การเจริญกรรมฐานมีหลายแบบ
พลตำรวจเอกพอสารสิน
การมีหลายแบบคือการแนะนำนั้นมีหลายแบบ
การกระทรวงมหาดไทย
เราเห็นว่าพระเจ้าบางครั้งเทศยาวมาก
ผู้สื่อข่าว ผมก็สนใจแล้ว
บางครั้งก็เทศสั้นบางทีก็เทศพอดีพอดี
ชายใจคนก็มาหาผม
ที่เทศยาวมากก็คือเวลาสอนคณาจารย์ต่างๆคณาจารย์ต่างๆที่สอนต้องพูดยาวต้องพูดละเอียด
นะฮะ เหลือเกิน
ไม่เช่นนั้นเขาจะหามีความรู้น้อยเขามีมานะ
บอกให้ไปดูที่ว่า
จำเป็นต้องพูดยาว
ทำไมถึงเป็น
เช่นสอนปัญญวคีฤาษีทั้งห้าเป็นต้น
หรือ
ใช่ไหมท่านสอนยาวมากธรรมจักร
ว่ามี การตามกฎหมาย
พระสวดเกือบตายไม่รู้เรื่อง
ภายใน
คนฟังก็ฟังเมื่อเกือบตายไม่รู้เรื่อง
สามารถ อะไรให้มันทัน
แต่ทั้งคนสวด คนฟังไม่รู้เรื่องทั้งคู่นะ ความจริงนั่นท่านเทศ
จะไปแจ้ง
เป็นภาษาที่รู้เรื่อง
การจังหวัดบ่ายวันนี้เหมือนกัน
ถ้าเทศกับชฎิลชฎิลเข้าเป็นคณาจารย์
ไม่ทราบ
ก็ต้องเทศยาวคืออาทิตตปฏิยาตสูตร
ถึงจังหวัดจะคงจะทราบ
ที่เวลาสอนกับคนธรรมดา บางทีท่านก็เทศเป็นพระสูตรบ้าง
ข้อบกพร่องที่ไหน
แต่เรื่องพระสูตรเล่าไปในที่สุดก็ลงอริยสัจ ที่สอนสั้นที่สุดก็คือ
ไม่มีปัญหาอะไร
ท่านพาหิยะ
อย่างผมคิดดูก็
พายะในสอนสั้นที่สุดสอนเพียงคำว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป แค่นี้เอง พอพูดจบทเบรันเพราะไม่สัมภิทาญาณ นั่นการแนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน ท่านแนะนำมาบอกลูกศิษย์ของเธอมีจิตใจเสมอกับเทวดา ให้สอนเหมือนท่านสอนเทวดา ต้องสอนสร้างไปสักมานะมันหลายวันมาแล้วนะ ท่านสอนว่ายังไงจำได้ไหมฝัน
บริษัทการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติและเป็นคู่ชีพของประเทศจึงจำเป็นที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วม
สอนโยสาม จำได้ดีมาก ละได้ไหม
ในการช่วยกันบริหารงานให้เจริญก้าวหน้า
เกื อบได้นะ
นายบัณฑิต บุญญาปานะประธานกรรมการบริหารบริษัทการบินไทยจำกัด
เอาแค่นี้ก็แล้วกันคือหนึ่ง
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้ถือหุ้นในวันนี้กล่าวว่า
สกายทิฏฐิ ถ้าพูดอย่างนี้ยากกว่าพระเจ้าพูด
การบินไทยนั้นเป็นบริษัทการบินแห่งชาติ
พระเจ้าไม่พูดอย่างนี้
เราจะต้องดำเนินทุกสิ่งทุกอย่าง
ท่านตรัสเพียงว่าท่านทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง
เดินหน้าชูตาบริษัท ให้เป็นที่ประจักษ์ ต่อ คนทั่วโลกต่อไป
ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย
จะต้องเป็นผู้ เป็นสายการบินที่
คนอื่นเขาตายได้เราก็ตายได้
แสดง ชูธงให้คนทั่วโลกเห็น
จงคิดว่าโลกทั้งโลกไม่มีความสุข
จาก การที่ผู้ถือหุ้นบริษัทการบินไทยจำกัดได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้
โลกนี่นะ ในเมืองมนุษย์คนที่มีความสุขจริงนะไม่มี
สุเทพ อนันต์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัด
มีแต่ความทุกข์
แทนพลอากาศเอกวิวัฒน์
แต่บางทีมันได้มากๆก็นึกว่าสุขอย่างเจ้าฝันนี่เป็นต้น
ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาประธานกรรมการบริหารนั้น จนมีคำสั่งพิจารณาให้เห็นว่าการกล่าวหาทุจริตเป็นเพียงข้อมูลเป็นประการเท่านั้น
ได้สตางค์มากๆมันนึกว่าสุขแต่ความจริงมันไม่นั่งไม่นอน ต้องพูดคอแหบคอแห้ง
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดชี้แจงแก่ผู้สื่อข่าว
ความจริงนั้นตัวนั้นเป็นตัวทุกข์ตัวเหนื่อยนะแต่ไม่เห็นทุกข์เพราะแบงค์มาบังหน้า เห็นไหม
ครับ
ยกทรงเหมือนกันนะ ทุกคนเหมือนกันนะ
ครับ
เราต้องมองไปหาความจริงว่ามันทุกข์หรือมันสุขจริงตามพระเจ้าว่า ถ้าพิจารณาไปได้เห็นว่ามันทุกข์จริงๆ ข้าวที่เราจะกินไปสักคำก็ได้มาจากความทุกข์ ผ้าผืนหนึ่งที่เราจะได้มาก็ได้มาจากความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาได้มาทั้งหมดจากความทุกข์ทั้งหมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะต้องทำมาหากิน พระพูดสับสั้นๆสู้เทวดานางฟ้าพรหมเขาไม่ได้ เทวดานางฟ้าและพรหมเนี่ยเขาไม่ต้องทำมาหากิน เขาอิ่มเป็นปกติ ร่างกายเขาก็สวยเขาไม่มีความแก่เขาไม่มีการป่วย
ทางด้านพลอากาศเอกกันธนาทิพย์ผู้บัญชาการทหารอากาศให้ความเห็นว่ากระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทการบินไทยจำกัด
แก่ก็ไม่แก่ป่วยก็ไม่ป่วยความทรุดโทรมก็ไม่มี
จึงมีสิทธิ์ที่จะเสนอผู้ใดมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารได้
น้ำก็ไม่ต้องอาบ ไม่มีเหงื่อใช่ไหม
เนื่องจากเป็นไปตามกฎหมาย
ผ้าก็ไม่ต้องซัก
การแต่งตั้ง
ใช้ชุดเดียวใช้ได้เลย
ร้อยตำรวจโทสุทินบุญญาอนันต์ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สามารถที่จะทำได้เพราะยังไม่มีผลการสอบสวนเกี่ยวกับความผิด
เอ๊ะเขาน่าเป็นนะเทวดานางฟ้าพรหมนะ แต่ว่าโดยที่นางฟ้ากับพรหมมีสุขจริงแต่ว่าสุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติจุติก็เคลื่อนคือเคลื่อนไปจากที่นั่น คนเราก็เหมือนกัน ที่เราใช้ศัพท์ตายในพระเจ้าทำไมพูด ท่านใช้สัพกาลังกตวา ทำกาละแล้ว ถึงการเวลาที่ต้องไปถ้าไม่บอกว่าตาย ถ้าคนก็บอกว่าตายแล้วสูญเชื่อเขาได้ ถ้าการลังกตวานั้นเชื่อเขาไม่ได้ ถึงกาลเวลานะ เพราะในพระศาสนาเราบอกตายแล้วไม่สูญ ถ้าทำความดีจิตก่อนจะตายจิตนึกถึงความดีก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมแล้วไปเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ถ้าจิตนึกถึงความชั่วไปอบายภูมินรกเป็นต้น ฉะนั้นขอทุกคนก่อนจะตาย
การควบคุมโรคไม่ติดต่อ
เมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วก็คิดว่าถ้าตายต้องตายไปสู่ที่ดี
สามารถ ที่มีอยู่จำนวนมากในขณะนี้สามารถที่จะควบคุมและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้
ต้องดีกว่ามนุษย์อย่างน้อยก็เป็นไปสวรรค์หรือว่าพรหม
ถ้าหากว่าทำตามการตรวจให้ถูกต้อง ด้วยเหตุนี้กลุ่ม
ไม่เช่นนั้นก็หวังนิพพานเป็นที่สุด
ได้สัปดาห์รณรงค์เพื่อการปฏิบัติดีไม่มีโรคครั้งที่ 4 จะมีการจัด
ถ้าเราจะไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ก็ต้องมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ
ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้ นายสุวัฒน์
คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ
ผู้อำนวยการ การแพทย์กรุงเทพมหานครชี้แจงในรายละเอียด
ตั้งใจเคารพด้วยความเต็มใจ
การตรวจสุขภาพให้กับประชาชนฟรี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ภาวนาว่าพุทโธ
หัวใจ เมื่อคลื่น
อย่าภาวนาเฉยๆคำพุทโธนั้นถือว่าเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า
การ เจาะ หาไขมันในเลือด และการตรวจพิเศษอื่นๆตรงนั้นก็มี
เป็นพระนามแทนองค์พระพุทธเจ้านึกว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าพระเจ้าอยู่กับเรา
คำแนะนำ ถึงเครื่องมือเครื่องใช้พิเศษที่ทางสำนักการแพทย์ได้รับ
จึงนี้เป็นต้น
มาจากกรุงเทพมหานคร
แล้วต่อไปก็ให้ทรงศีลให้บริสุทธิ์
5 ล้านบาท เกี่ยวกับการวินิจฉัยโรค
ถ้ามีศีลบริสุทธิ์
หัวใจ
หนึ่งนึกถึงความตาย
อย่างนี้นะครับขอเชิญชวน
สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
สนใจ ร่วมกิจกรรม ในวันที่ต่างๆในช่วงสัปดาห์ปฏิบัติดีไม่มีโรคของ
แล้วก็สามมีศีลบริสุทธิ์ ทั้งสามอย่างถ้าทำได้จะเรียกว่าพระโสดาบัน
สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครที่จะจัดขึ้นในวันเวลาดังกล่าวครับ
คนที่เป็นพระโสดาบันบาปทั้งหมดที่ทำผ่านมาแล้วไม่มีโอกาสให้ผล คือว่าโสดาบันนี่ลงนรกไม่ได้
ทุกรูปแบบ
ถ้าลงว่าไฟดับ
ปลูกต้นไม้ใช้เวลา
เขาห้ามไม่ไป
20-30 ปีก็ได้ต้นโต
เราก็ไม่อยากไป
น่าเสียดายครับ
ใช่ไหม
ประชาธิปไตย
ถ้าไปดูเราไปไปอยู่เราไม่อยู่
60ปีเต็มๆยังไม่แข็งแรง เป็นเพราะอะไรท่านทราบไหมครับ
เนี่ย
การซื้อเสียง
ใครจะไปมั้งไหม
เป็นวิธีการของคนเห็นแก่ตัว ที่ทำลายประชาธิปไตย
นี่ต่อมาท่านบอกว่าถ้าหวังนิพพาน
เรามาช่วยกันสิครับต่อต้านการซื้อเสียง
ก็ให้มองถึงโลกทั้งสาม
และก็สู้ไปในที่สุดอย่าเลือกสสซื้อเสียง
ว่าโลกทั้งสามไม่เป็นที่ต้องการของเรา มนุษย์โลกเต็มไปด้วยความทุกข์
ขณะนี้เวลา 19:18 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศ
เกิดมาเมื่อไรทุกข์เมื่อนั้น ถ้ายังอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเราไม่เอา
ประธานาธิบดีฟิเดล รามอสของฟิลิปปินส์กล่าวในวันนี้ว่าการเจรจาสันติภาพอย่างเป็นทางการกับฝ่ายกบฏคอมมิวนิสต์
สวรรค์กับพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าเป็นสุขเป็นสุขไม่นาน
ควรจะใช้สถานที่ภายในประเทศ
เราไม่เอา เราต้องการพระนิพพาน
ก่อนหน้านี้ผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ลี้ภัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์
หลังจากนั้นก็ทำใจสบายที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ
เสนอที่จะให้ใช้สถานที่ในประเทศที่ 3 และอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การสหประชาชาติ
คือว่าไม่สนใจร่างกายของเรา
ประธานาธิบดีรามอสกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ไม่สนใจร่างกายของอื่นนี่หมายถึงไม่เกาะนะ
เรื่องระหว่างรัฐบาลและฝ่ายคอมมิวนิสต์เป็นเรื่องภายในประเทศ
คำว่าไม่สนใจนี่หมายถึงไม่เกาะ
ที่ไม่ควรจะให้ต่างประเทศเข้ายุ่งเกี่ยว
หมายความเราต้องการพึ่งคนบุคคลคนนี้
และกล่าวแสดงความหวังว่า บรรดาผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์จะแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวของตน
อยากจะพึ่งเขาตลอดชีวิตมันไม่แน่นอนเขาอาจจะตายก็ได้ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวแทนของรัฐบาลฟิลิปปินส์
จงพึ่ง ยึดธรรมะเป็นสำคัญ
ได้เจรจากับนายโฮเซมาเรียซีซอน ผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ฟิลิปปินส์
คืออย่าติดในบุคคล
และผู้นำคอมมิวนิสต์
อย่าติดร่างกายของเราอย่าติดในร่างกายของคนอื่น
ที่ลี้ภัยอยู่ในกรุงอูเทรคของเนเธอร์แลนด์
ให้คิดว่าร่างกายของเรามันยังต้องตายคนอื่นเขาก็ตายเหมือนกัน
และทั้งสองฝ่ายประกาศหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมว่า
นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์
จะเสนอแนะผู้นำของตนเพื่อจัดการเจรจาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งใจรักษาศีลเป็นอารมณ์